จงภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำนะ แม้ว่าคุณจะเป็นแม่บ้านอยู่ก็ตาม งานที่คุณทำมันยิ่งใหญ่มาก ถ้าคุณตอกย้ำว่าคุณสำเร็จทุกๆวันที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณรู้ปะตัวคุณจะยิ่งดึงดูดความสำเร็จเข้ามา คุณไม่ต้องสนว่าใครจะพูดไม่พูดอะไร แต่ฉันรู้อยู่แก่ใจว่าฉันทำอะไร ฉันทำอะไร ฉันสำเร็จบ้าง ฉันรู้ว่าฉันจะต้องพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง ก่อนนอนทุกวันให้คุณทบทวนในวันนั้นที่คุณทำอะไรแล้วสำเร็จบ้าง ขอบคุณตัวเอง ชมตัวเอง ชื่นชมเขาค่ะ ทำแบบนี้บ่อยๆ ตัวคุณจะมีพลังในการสร้าง ไม่มีใครมาให้พลังเรานะ นอกจากเราให้พลังใจตัวเอง ดังนั้นจงทำให้ตัวเองเบ่งบานและเบิกบานอยู่ทุกวัน ชมตัวเอง รักตัวเอง ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็รักเขา จะอ้วนผอมดำเตี้ยไงก็รักเขา มันพัฒนาได้คนเรา ขอให้คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณทำอยู่ ตอกย้ำตัวเองว่าสำเร็จทุกวัน แล้วคุณจะได้สำเร็จจริงๆ